สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาอีกแล้วนี่จ๊ะนะคะ ก็ที่ผ่านมาเนาะวาก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ คือไม่ได้ลงคลิปกันเลย ซึ่งจะทำให้ทุกคนหายคิดถึง คือเร็วๆนี้วามีงานที่จะได้ไปแล้วนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ 23 นี้นะคะ ตอน 4 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ไปงาน 54 ปี ใช่ไหม เออ ใช่ 54 ปี Miracle นะคะ เพื่อจะไปดูพี่น้ำฟ้าธัญพัฒน์กัน ซึ่งเราอยู่สแตนพี่น้ำฟ้าเนาะ ปีที่แล้วจำได้ไหมว่า 53 ปีดีต่อใจ Beloved Festival เนี่ย อันนั้นนะอยู่กับบ้านหมู่บ้านของพี่เกส ซึ่งเป็นเกสเรนเดอร์10 เกสแฟนคลับ เกสสมาย แล้วก็เกสนู่นเกสนี้เกสนั้นจนแบบเราอยู่ในกลุ่มใหญ่ของพี่ซาร่านะคะ ด้วยความที่ตอนนั้นคือเราก็คิดถึงโมเมนต์ที่แบบ เออ นี่ก็ตื่นเต้นนะว่าแบบฉันอยู่ในงานช่อง 3 2 ครั้งแล้ว แล้วซึ่งครั้งนี้ก็จะ ครั้งที่แล้วเนี่ยจำได้ว่าอยู่สนามบอลแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต แต่ครั้งนี้เป็นสนามศุภชลาศัยสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปกันวันเสาร์ที่ 23 นี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าทุกคนคือคิดถึงพี่น้ำฟ้ากันไหมเอ่ย เพราะว่าพี่น้ำฟ้าคือแบบดังมากช่วงนี้ก็คือดังที่สุดของที่สุดนะตอนนี้คือด้วยละครของเขามีหลายเรื่องนะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนถ่ายทำละครเสร็จแล้วกำลังจะออน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไงนะคะ แล้วละครก็เราก็ได้คุยกับพี่น้ำฟ้า แต่ว่าเราไม่ได้คุยเรื่องละครส่วนมากเราจะพูดว่าเออหนูจบแล้วนะ จบม.6 แล้วนะกำลังเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้ว แล้วก็พี่น้ำฟ้าบอกว่าเรียนที่ไหน แล้วเราก็บอกว่าเออเราเรียนที่ราชภัฏพระนคร แล้วเขาบอกว่าโชคดีนะอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่วันงานบอลของช่อง 3 ที่กำลังจะถึงเนี่ย วาก็จะบอกพี่น้ำฟ้าว่าถึงแม้ว่าจะจบม.6 แล้วเข้าสู่รั้วมหาลัยแล้ว ถ้าว่าจบปริญญาตรีแล้วเนี่ย วาจะกลับมาหาพี่น้ำฟ้าที่ตึกช่องนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าแพรวาจะไม่เข้าวงการบันเทิงชีวิตวาเรียนคหกรรมอะ วาเรียนคหกรรมเอกอาหารอะยังไงวาก็ต้องทำอาหารถูกไหม จบมาปุ๊บวาจะเรียนคลาสเพิ่มขึ้นอีก โดยในการที่แบบว่าอยากเรียนการแสดงมากขึ้น ด้วยการที่แบบว่าเป็นคนที่ชื่นชอบการแสดง ชอบแสดงละคร ชอบการดูละคร ชอบแกะบุคลิกแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมาใส่ในตัวเรา แต่ซึ่งเราไม่มีบทบาทสำคัญอะไร แต่ขอแค่แบบอยากอยู่ในวงการบันเทิง อาชีพอะไรก็ได้ แต่ขอแค่แบบหลักๆนะตอนนี้คือปักหลักอยู่ที่ว่าอยากเป็นนักแสดงและอยากเป็นดาราของช่อง 3 ค่ะ ซึ่งความฝันของแพรวานะตอนนี้คืออยากเป็นดารานักแสดงของช่อง 3 อยากเจอคนที่วาคิดว่าใช่ คิดว่าชอบ คิดว่าเขาเป็นคนที่กล้าพูดกล้าคุยกับแพรวามาโดยตลอด แล้วก็วาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะจะเข้าหาเขาแต่เขาก็ไม่เคยแบบ ทำดีกับวาเลยเหมือนกับว่าเขาเมินเราเขาไม่สนใจเราอะไรประมาณนี้แต่ซึ่งด้วยความที่แพรวารักพี่เกดมากเนาะก็รู้ๆกันอยู่ว่าแพรวาเหมือน FC พี่เกด ใช่ FC พี่เกด FC พี่อเล็กธีรเดช FC พี่อะไรวะอ๋อพี่เพชรกฤษอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่รับบทเป็นอาชัยเฮียชัยนะคะก็ตอนนี้คือติ่งดาราที่สุดว่าตั้งเป้าว่าถ้าว่าจะติ่งดาราณตอนนั้นถึง ตอนนี้อายุ18วาก็จะตั้งแต่อายุ ตอนที่ว่าติดตามพี่เกดละครเรื่องแรกอะคือนานมากแต่จำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆคือทำหน้าที่ติ่งมาประมาณ2ปี ใช่ทำหน้าที่เป็นติ่งดารา2ปี ก็ตอนอายุ17ตอนนี้18ก็2ปีใช่ไหมคะแต่ว่าคิดว่าจะทำตั้งแต่ หน้าที่ติ่งของว่าที่ดีที่สุดเนี่ยตั้งแต่อายุ17ปีถึง49เลยอะ ถึงยาวถึง49 50เลยแต่ว่าด้วยความที่วาเป็นคนที่ชอบ part ที่ดารา take care แฟนคลับและแฟนคลับ take care ดาราที่เหมือนกับว่าเขาแบบ เราเป็นคนสำคัญของเขาแล้วเขาก็เป็นคนสำคัญสำหรับเรามากที่สุดรู้แหละว่า FC อะ ชอบเขาในฐานะอะไรชอบเขาในฐานะหล่อรวยเตะบอลเก่ง friendly เข้าหาง่ายพูดคุยง่ายสบายๆเป็นคน อะไรก็ได้อยู่ง่ายกินง่ายสบายไปไหนก็ได้ที่แบบ อ่ะคุณคิดปุ๊บคุณอยากจะไปคือฉันไปด้วยอะไรเงี้ย บางทีพี่เขาก็กลับเพชรบูรณ์ทุกปีใหม่ บางทีพี่เขาแบบกินหมูกระทะกับ FC เจอ FC ที่ไหนก็ตามบางทีก็ได้ support กันไม่ได้แค่ support อย่างเดียวคือบางทีเขาก็มีกอดมีจับมือเดินกันแต่เราก็ไม่ได้อยู่ใน part ช่วงนั้นแต่เราอยู่ใน part ที่อีก part หนึ่งที่เขากับเราอ่ะมันอยู่คนละช่วงวัยหนูอ่ะ18เขา38จะ39แล้วอ่ะ เขา39หนู19อ่ะเราห่างกันตั้ง20กว่าปีอ่ะทุกคนถ้าให้เรารักกันอ่ะหนูรักใน safe zone คือแฟนคลับแต่ถ้ารักกันแบบแฟนอ่ะคือแบบ ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้แต่ว่าส่วนมากว่าไม่เคยมีแฟนเป็นดารานะคะ แต่ว่าเราจะบอกว่าการมีแฟนเป็นดาราเนี่ยน่าจะดีมากที่สุดสำหรับของชีวิตวานะที่ผ่านมาว่าเจอคนไม่ดีเจอคนที่ไม่เป็นคนเจอคนที่สายแบบ ขี้เกียจเบอร์ร้อยเจอคนไม่ดีเจอคนที่นิสัยเสียปากหมาชอบด่าคน อะไรประมาณนี้ชอบคนที่แบบ เป็นพิมพ์นิยมของคนทุกคนแต่ว่าเวลาที่เราชอบเขาอะเมนหลักของเราอะมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นปรี๊ดกว่าชีวิตของเราอีก อะแรกๆเราจะเป็นคนที่ชอบคนหล่อคนรวยคน ที่แบบ ดูกำยำดูแน่นดูเถอะทะดูแบบอะเราเป็นอีตัวน้อยของเขา ตอนประถมเพื่อนถามว่าแพรวาสเปคผู้ชายของมึงคือยังไง หล่อรวยอะคำว่าหล่อรวยมันก็ต้องมีอยู่แล้วทุกคน แต่อันที่สามคืออะไรรู้ไหมคะไอ้นั่นของคุณใหญ่ค่ะฉันถึงชอบ จริงๆนะตอนนั้นแต่พอด้วยความที่เราโตขึ้นมาอยู่ในระดับมัธยมอะเรารู้สึกว่าสเปคฉันมันเริ่มเปลี่ยนไปจากไอ้นั่นใหญ่กลายเป็นว่าเล็กก็ได้เราก็ไม่ได้ว่าแต่ขอแค่เขาดูแล take care เราได้ดีและเราก็พร้อมที่จะเป็นบ้านให้กับเขาและเขาก็พร้อมที่จะเป็นบ้านให้กับเราในวันที่เรา จะสุขจะเหงาจะเศร้าจะเป็นอะไรก็ตามเขาคือคนของเราและเราก็เป็นที่ระบายอารมณ์ของเขาและเขาก็เป็นที่ระบายอารมณ์ของเราต่างคนต่างเป็นที่ ที่พึ่งกันได้มันก็โอเคแต่ว่าสำหรับวันนะตอนเนี้ย ยังไม่มีแฟนยังโสดยังซิงเอ้ยโสดแต่ไม่ซิงแต่ไม่อยากให้ใครมารู้ว่าแบบแพรวามา take time ตั้งแต่เมื่อไหร่มีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย ว่ามีแฟนครั้งแรกในชีวิตนะคะคือตอนม.3 เทอม2ตอนปิดเทอมพอดีเป๊ะๆและย่างขึ้นมาม.4 พอหลังจากนั้นก็คือโสดยาวๆนะคะที่บอกว่าคบกับคนนู้นคบกับคนนี้มีข่าวกับคนนั้นมีข่าวกับคนนี้คือที่ผ่านมาคือเป็นได้แค่คนคุยค่ะคุยให้ แค่หวังไว้อย่างนั้นเฉยๆแต่ไม่อยากให้แบบ ฉันจะแต่งงานกับคุณทำไมฉันจะมีลูกกับคุณทำไมฉันจะ คบกับคุณทำไมในเมื่อคุณนิสัยไม่ดีจริงไหมแค่คุยกันเล่นๆเฉยๆแต่เราก็ไม่ได้จริงจังถึงขั้นว่า มึงเป็นแฟนกูมึงควรที่จะแต่งงานกับกูมึงควรที่จะมีลูกกับกูแต่จริงๆคือ เราไม่ได้ต้องการเราแค่แบบเป็น first impression ว่าฉันอยากมีแฟนแต่ฉันก็อยากมีโมเมนต์หวานๆกับเขาบ้างแต่ว่าเราไม่มีโมเมนต์นั้น ซึ่งณตอนเนี้ยคือวาก็เปลี่ยนไป ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปโดยอย่างสิ้นเชิงแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะเพราะตอนนี้คือ8นาทีกว่าๆแล้วเดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้นะคะบ๊ายบายค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะถ้าใครกดติดตามแล้วหรือกดกระดิ่งแล้วเนี่ยไม่ต้องกดอีกนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามแพรวาก็ติดตามได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ